ก็สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เดิม มาลองเช็คดูอีกทีครับว่ายังล่องอยู่หรือเปล่าปลานิล แต่ตอนนี้ปัญหาหลักคือตะไคร่มาฝังคลองผมอยู่ ไม่รู้ว่าปลาจะล่องหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องลุ้นเอาครับนู่นครับตะไคร่ นี่มีโฟมอยู่นู้นตะไคร่ นู่นครับปิดทางนู้น กับ ทางนู้นห้างนู้นนู่น ตรงนี้ยิ่งเต็มเลยนะลอยอยู่นะ ดักตะไคร่จริงๆแล้วตรงเนี้ยไม่น่าครับไม่น่าดักตะไคร่เพราะว่า ตรงนู้นน่ะหลังผมไปอ่ะเป็นเขตกึ่งอนุรักษ์แล้วจริงแล้วประมงมันก็ไม่ให้ดักแล้ว ไม่น่าเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองดูครับว่าจะมีร่องไหมวันนี้มาลุ้นกันครับ ตายแล้ว ฝนมามืดตึ๊บเลย ดูโอ้โห นี่จะ9 โมงแล้ว ปลาก็ยังไม่ล่องเลย ฝนก็มาโอ้โหเสร็จแน่ๆเลยวันนี้ เสร็จแน่ๆเลย
ชะโด มาว่าแวบ แวบอยู่ตรงหญ้าข้างๆครับริมๆเลยริมๆเลย ตามเห็นไหมริมๆริมๆเฉยๆไว้นะ นิ่งๆไว้นะ นิ่งๆไว้ จะออกแล้วจะออกแล้วจะโผล่มาแล้ว มองเห็นแค่ลางๆเอง ไกลแล้วไกลแล้วออกออกเอาเข้าไปอีกแล้วเข้าหญ้า เอ้าปานินมานี้
หลอดใต้ท้องเชี่ย โอ้ย ท้องเชี่ย โอ้ยเสียดาย โอ้ยติดเซฟโอ้ยติดเซฟอีกแล้ว โอ้ยโบ้เลยปะนิน
ไปไหน
หันหลังไปแล้ว โอ้ยเสียดายโบ้เลยอ่ะ เฮ้ยติดเซฟ
ไม่ถูกยัง ตอนนี้มันโตแบบ บ้านของ
ก็ได้อยู่นะเห็นไหม
ตัวข้างนั้นก็ยังจะเอาเลย
เห็นไหม เรียบร้อยเลยน็อกเนี่ย
น็อกขาที่เลย
น็อกคาที่เลยเดี๋ยวดำ
ขึ้น
ก็ได้อยู่นะปลาไซส์เค็มอยู่นะ หื
จัดดูสองรอบแล้วมั้ง คาที่เลย
หาที่เลยเด็
ตัวโตอยู่เนี่ย
ฮะ
ตัวโตอยู่
อ่ะเห็นไหมล่ะ ข้างบนมองชัดนะ
มันหลอกตา
หลอกตาละ หลอกตาเองแล้วอย่าอย่าสั่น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 
นะ
อย่าขยับแรง อึ๊บอึ๊บ อ้าวอ้าว เนี่ยดูเนี่ย ดำบอกมองไซส์เล็กไซส์สวยเลย อ่ะไหนฝากปลดใส่ถุงป้ายเด้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เออ ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นี่ ถึงไหมน่ะไม่น่าถึง เฮ้ยไม่
ดูเลยหาเลย
สายไปแล้ว ตัวใหญ่เปล่าไม่รู้ เห็นตัวนิดเดียวเอง ผมเห็นตัวหน่อยเดียวเอง
ตัวนี้แต่ว่า
ฮะ
ตัวนี้ไกลขนาดนั้น
เนี่ย เฮ้ยใหญ่นี่วะโดนตรงไหนอ่ะ ดูหน่อยดิ สามหน่อยดิอุ้ย2 กว่าหรือ3ได้ เห็นไหมเห็นไหม โดนตรงไหน เอาเร็ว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 ผมมองไม่เห็นแล้ว หุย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  เฮ้ย
มองไม่เห็น
เฮ้ย
มันบัง
เห็นไหม โดนตรงไหน โดนเยอะไหม โดนเยอะไหมไม่กล้าดึง
ฝนตก
โดนไหม เนี่ย เห็นยัง เฮ้ยโดนลุดโดนลุด
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่อ่ะนะขาพ่น
อุ้ยโดนแล้ว ว้างวดนี้ซ้ำได้ อุ้ยไกลระยะเกือบ40 เมตร
ใหญ่เบ้อเลยเว้ย
ฮะผมมองไกลตัวนิดเดียวเองตัวฝ่ามือหน่อยๆ เห็นขาว
โลกว่ามั้ง
ๆฮะอยู่เปล่า ฮะโลกว่าอยู่เหรอ นี่ไม่น่าอยู่นะโลกว่า
ดูดิ ก็อยู่นี่แหละมันจะไปไหน
<laughs> อ่ะผมปล่อยสายแล้ว ฮะ ใหญ่เหรอมองไกลนิดเดียวเอง ฮะ
นี่
เข้าเยอะไหม
โลกว่า
เข้าปากเลยเหรอก็เหมือนหันหน้าให้ ฮะ เอาแล้วจะเอามาไงทีนี้ ฮะ เดี๋ยวดำฝากหน่อย จะมาฝากส่งไป ถุง
ไม่ โดนนะ โดนแรงกว่ากูจะเลย
ไปซ้ำก็ยังดี <laughs> มันหันหน้าให้พอดีตอนแรกมันขวางอยู่ ก็เลยมองเป็นตัวหน่อยเดียว ทันแล้ว
โดน
นึกว่าไม่ทัน
หายไปวิ่งอะไรกูวะ
โอ้ยสารีบ ไม่ได้เอาเชือกเข้าโอนั้นด้วย กลัวไม่ทัน
โดน
โอ้ย
มันน็อกแล้ว
อุ้ยเข้าริมด้วยเข้าริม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  เข้าริมเข้าริม
เป้งเลย
เฮ้ยเข้าพัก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 
เข้าลงน้ำแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาออกมา
โผล่ขึ้นมาเห็นเลย
ดำซ้ำได้ไหม มันตัวมันหนักดึงไม่ขึ้นหรอก โอ้
เวน
ยโอ้ยโอ้ย
กินแต่ยาก เอออันมาซ้ำแม่มึงอ่ะ
ฮะ ฮึบฮึบน่ะนอนบนผักแล้ว
มึงชอบซ้ำไม่ใช่เหรอ
นอนผักแล้ว นอนผักแล้ว
มาดิ อ๋อเห็นเลย
เห็นอยู่นะนอนผักแล้ว นี่สาย100 ปอนด์เอง
อัน ขี่รถมาซ้ำไหม ขี่รถมาซ้ำไหม
อยู่ศูนย์ด้วยอยู่กับ7 เมตรอะ <laughs> เร็ว แม่ระแวง
โอ้ คนขยันซ้ำไม่มาซ้ำวะ
โอ้ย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 
มาดิอย่ารออยู่
ฮึบฮึบฮึบ
ไหน
เนี่ยข้างหน้านะ เห็นยัง
เห็นอยู่ แต่มันจะมากินปลาดิ มันจะกินปลาบังแล้ว
มันจะมากินปลาแล้ว เห็นยังเห็นยัง
โอ้โห ถูกไหม
อ่ะโดนอยู่มั้ง โดนอยู่ โดนอยู่น่ะโดนหลังอยู่
อ้าวกดไม่ออกอีก
โอ้ความสายนี่ หลังดึงเด้
โดนหรอไม่โดนหรอก
ฮะ
ไม่โดน ไม่โดนเว้ย
โดนดิ
อ้าว
ขึ้นมาได้ไหม
เฮ้ยโดนเหรอ
ฮะ โดนเปล่า
ไม่โดนเบาเลย
เอาไม่โดนเหรอ
ขาดเหรอ
ฮะ
ไม่โดน เนี่ย ไหนอ่ะตัวปลา
นู่นน่ะอยู่ล่างนะ ก็สรุปผลงานวันนี้ครับ มาก็ประมาณเกือบ10 โมงแล้วครับผม ปลาก็จะล่องประมาณ9 โมงกว่า ถึงประมาณ11 โมงเองวันนี้ก็ลมแรงขึ้นแรงครับนี่ดูลม นี่ครับหมายรับเลยตรงนี้ ปลาล่องดี ก็ได้นี่ครับโบโบเลยครับโบโบเลยนี่ครับโบโบเลยฝ่ามือกลางนี่ครับ โลประมาณกับโลครึ่งเกือบ2ได้นี่ครับ ก็ขอบคุณมากครับก็ฝากผลงานด้วยครับช่องนวันพานมัจฉา ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นที่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับผม อ๋อน้องมิตรอยู่สูงนะไง เหรอ อยู่ต่ำไม่เจอ อ๋อ เบลเลอร์เบลเลอร์ <laughs> สองตัวเลยนะ ฮะ ไหนบอกได้สองตัว อ๋อ ตอนนี้ไม่น่าลึกเท่าไหร่แต่ล่องคลองไม่แน่ใจ เล่นน้ำแล้วนะวิทย์ เอาเลยเลย แล้วสายอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยสายอยู่ต้นตะข่อยเนี่ย เฮ้ยดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงดึงดึง
โอ้ยบอกไม่นึก
ฮะริมริมไง
สายผมอยู่ไหนเนี่ย
กี้มันดึงอยู่อะ มองสายอะสายอยู่ไหนรู้สายอยู่ต้นข่อยเนี่ย สายอยู่นู่นนู่นลงไปนู่น เดนวิทย์มาเช้าพวก6 โลขึ้นไปแล้วนะ
อันนี้ประมาณ2 โลกว่า
ฮะ โดนตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้มันหันหน้าให้น่าจะเข้าเต็มหลังอ่ะ
เข้าเต็มหลังอ่ะ หุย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  ใหญ่
โอ้ยดึงไม่ขึ้น
อ่ะปล่อยสายแล้วปล่อยสายแล้ว
ฮะ
ปล่อยสายแล้วไปแล้วสายไปเรื่อย ไอ้ลุ้นดิลุ้นดิใหญ่ไหมใหญ่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนเต็มปะน่ะ
โคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่
ก็เช้าก็6 โลขึ้นไปแล้ว
นี่มันกี่โลเนี่ย
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันกี่โลเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเป็น7-8 โลแล้วตัวนี้ดูหัวดิ โอ้โหนวิทย์
ใส่ช้างน้อยไปด้วยนะ
ฮะ
ใส่ช้างน้อยไปด้วยนะ
อ่ะ โอ้โหเฮ้ยกลางหลังก็ดีเลยอ่ะ โอ้ใหญ่เลยขนาดนี้
รับหน่อย
เดี๋ยว
หนัก เอ้ย
เดี๋ยวผมโยนไปเดี๋ยว
ติดเชือก
ติดเชือก โอ้ยติดเชือกโอ้โห เกือบ10เลยนี่
เห็นไหม
เออ โอ้ยเขาหลังก็ดีเลยโอ้โห ใหญ่อะนะวิทย์ โอ้โห เนี่ยผมมองดูแล้วไม่8ขึ้นแน่นอนตัวเนี้ย
ใช่ไหม
8ขึ้น โอ้ย เข้านู่นออกนี่โอ้โห
มันหันหน้าให้ผมนี่เห็นแต่ปลายจมูกมันแค่เนี้ย
ใหญ่เลยขนาดนี้
แล้วมันลงไปแล้วผมยิงเลย
โอ้โห นวิทย์เอากลับไงอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
ใส่เปสะพายกลับเลยครับ
ใส่เพชรได้กลับไปเหรอ
อย่างนี้เลย
โอ้โห
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
โอ้ยไซส์ก็เป็น10 โล
ของแท้ครับ
ของแท้กล่องไม่มี
รถโลมาเจี๊ยบ
นี่
นี่
เปมีประโยชน์ ต่อพอดีเลย
แจ๋ว
แก้ว
มันมองทั้งทาง
มองทางเนี่ย โอ้โห รอบเอวเลยอะ ไปครับเดินทางกลับบ้านกัน นี่ครับของใหญ่แล้วกลับแบบนี้